ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวนะลูกโอ้นะ
เห็นแต่ของ
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวโอ้ยใครอ่ะ
เอามาเลยบอก
ไปซื้อของเล่นมา
ไปซื้อของเล่นไปกับพี่กี้เหรอ
ผู้ใดล่ะ
น้องกี้ หนูไปตลาดกับพี่กี้เหรอคะพี่กี้ไปกับหนูเหรอ
เจ้าก็มาจะใช้ก่อนสิบบาทดิ
หนูไปเล่นอะไรกับพี่กี้ อย่าอมช้อนค่ะตักตักกินเลย
ก็ตักกินได้
เอาจับไว้แม่จะดึงอันนี้ออกให้
อุ้ยหนูไม่ดื้อหนูก็ดื้อ
แม่จะดึงออกจับไว้จับไว้ดีๆ
จับไว้จับไว้นะ
จับไว้นะ
อืม
จับไว้นะ
โอเค
แม่ปาดแม่แม่ล่ะ
จับไว้นะ
อืม
ปึ๊บเต้อเห็นไหม
แม่ปาดให้แม่เลย
กินได้แล้ว
<laughs>
เย้
เออเดี๋ยว
เจ้านี่เนาะคือยายเป็นสาวไว้เถอะ
เฮ้ย
เอา
อย่างนี้
มันเขาไม่ได้อะ
คือยายเป็นสาวไว้แถ
หนูทำไม่ได
อื้ ม
โทรศัพท์ใครอ่ะ
หนูโอ๊ะ
ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้เกี่ยวนี่
ไม่ได้หนูเลย
เช็ดตัวให้ซื่อ
โทรศัพท์ใครลิตะ เอาโทรศัพท์เนสซี่
อย่ามากัดแม่
แค่แต่
มันโทรศัพท์รับงานบ่
บอโทรเฟียดกันนั่นเลย
โทรศัพท์รับงานบ่
บักลาแม่ลูกแม่แพ้วสิให้น้ำบักลาบัดนี้ล่ะ แม่สิให้น้ำบัดนี้ล่ะ คันป้ามักหมอลำนี่ก็สิได้ไปนำสู่งาน ป้าบ่มักหมอลำซื่อๆเนาะหลานเนาะ
บ่มักหมอลำแล้วก็บ่มักคนหลาย
<laughs>
สาวหนหวยคน อืม กำลังเป็นสาวเนาะ
นี่มันตักไม่ได้อ่ะ
ตักได้สิลูกตักแรงๆ
ตักไม่ได้ เห็นไหม
มาแม่ตักให้มาแม่แม่สอนเอามา
อืม
ตักลงไปลึกๆแม่จะจับให้ตักลงไปลึกๆตักให้มันขาด ตักอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ตักอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้มันยังไม่ขาด
ไม่ ป้า
เนี่ยมา ตักฝั่งเนี้ยมันยังไม่ขาด ตักว่าได้กับสี่ศูนย์โหลดสาวอันนี้ไหม
ตักปีโป้น่ะบ่ได้บ่ลูก
มันขาดออกมันเหลือฝั่งหนึ่งมันบ่ออก ศูนย์บาท
อะไรครับผม จะเสร็จแล้วนะลูก
หัวแม่กูดคักบังคับแม่
ตักบ่ขาด
โอ
เอานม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 ้
ใส่ใส่ละนม
ใช่ล่ะ
โอ้ยบุญนะ
จับนมกินเองความละ
อันนะ
จับกินเองก็เป็นตัวนี้
รู้จักความค่ะเฮ้ยบักลาหิวนมมาลูก
เอาไงไปส่งนมให้ไหม
บักลาหิวนมมาลูกอันนะ กินซะก่อนกินซะก่อน
หยอกก็สิหัวเสืออยู่กินนม อันเว้านำออเป็น
อันนี้จับนมกินเองแล้วพี่น้องนะ จับคว่ำครับ
ได้กินบ่ล่ะหำเย็น
คนหลบรอ
เอ้าได้กินนี่บ่ล่ะเอาใส่ปากเอาใส่ปากเอายายยายพาไปใส่ละบาน
อ้วนนะ ใส่ละผ้าอ้อมอยู่ใส่ละพระเจ้า ยิงยิงนั่นผ้าอ้อมยิง
นมออก
แม่นบ่นั่น เออ
นมหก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 เนาะ เอาก็ยิ้มดีเลยยันนี่ อารมณ์ดีเถอะเจ้า เมืองเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
หยอกเสยได้ยัน
ข้างเปียก
คำไหม
อันนี้ลูกจับเอาจับเอา จับค่ะจับค่ะ
กินอันนั้นก่อนไหมคะ
นี่
ค่ะค่ะค่ะ
ไม่ เล่นเสืออยู่ นี่ คือพอยังบิ๊ก
คือวัตถุบังคือพยาบาล บ่คือแต่ผม
พวกเขาไปปั่นเอาอะล่ะ
ผมคือพยาการ
ผมคือพยาการคือครับคือพยาการ
เรียนได้เย็น
เอาคือส่งให้ลูกขวดใหญ่แต่มันกินบ่อยู่ติน
บ่
โอ้เต็มสปริงโพด
โอ้ยอหย่างน่ะหมด
แปดวันพุ่น
<laughs> ส่งป่านนาริตะเว้ย
เว้ย ลา โอ้ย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 
แบ่งกินเอา
ว้าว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  น่ะ
อันน่ะ อย่ามาเสียงตาเบิ่งหมู่กินนมนั่น
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็นอันขวดนมเหมือนเพิ่นเพิ่น
เฮ้ย หาแตะหมู่หยอก
เฮ้ย ตีเนียนนี่จ้ะเนี่ย
ไผบ่โทรมาหั่น
ได้หรอบ่แม่
บ่โทรเฟซ
จะเอะ
โทษเฟซก็ยังข่อยเด้อ
กินลูก กิน
อีเมียน อย่าลืมหนูเด้อจ้ะ
เกี่ยมเป็นตุง
ไผ แม่นบ่ บ่
บ่ร้องเพลง
โอ้ย
บ่กินได้อย่าเล่นซื่อๆ
หึหึให้ละ ให้ละ มึงในคลิป
ได้ ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวนะลูกนะ เอิ้นนะลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวนะลูกโอ้นะ
เห็นแต่ของ
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวโอ้ยใครอ่ะ
โอ้ย สาวเฒ่า
เอิ้นนะ
สาวเฒ่า
สาวตัวหมูไว้
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัว
อะไรไปแล้วบ่นี่
ฮันนะฮันนะฮันนะ
เออ ไปนั่นแน่สนะ
เอาจะได้
เออโทรบอกนั่งมากเลย
ก็รุ่นรุ่นทางจะบอกนะว่ามามามาเด้อหนู
วันนะ
มาเลยบอกนั่งมา
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวนะลูกนะ บ่กินดอกเล่นซื่อ
บ่ค่อยกินนมดีในช่วงนี้ กินอะไรคะอันบ่กินตัวมันสิเบิดละก็ถั่ว แต่ว่าคือยาจันหลายกว่า
อืมเบิ่งในคลิปแห่งคือ
กันก็จะตะเลย
เบิ่งในคลิปคือยาคือยาย
คือ
ยาเฒ่ายา
จมูกกันคือจมูกกันโด่งพอเด้
เบิ่งในคลิปแห่งคือแบบ
ดูนะ
มองกระมับแฮงก็คือ
อืม
ๆอารมณ์ดีครับหำไหม
อารมณ์ดีคันบ่ไข่นะครับ
ใครบ่เย็น
มันอันขี้มันเย็นแล้วแต่ว่าก็
เบิ่งในคลิป
ได้ ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวนะลูกนะ เอิ้นนะลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตัวนะลูกโอ้นะ
เห็นแต่ของ
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวโอ้ยใครอ่ะ
โอ้ย สาวเฒ่า
เอิ้นนะ
สาวเฒ่า
สาวตัวหมูไว้
บ่เราบ่เรา
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัว
อะไรไปแล้วบ่นี่
ฮันนะฮันนะฮันนะ
เออ ไปนั่นแน่สนะ
เอาจะได้
เออโทรบอกนั่งมากเลย
ก็รุ่นรุ่นทางจะบอกนะว่ามามามาเด้อหนู
วันนะ
มาเลยบอกนั่งมาเลย
ลูกผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่บ้านตัวนะลูกนะ บ่กินดอกเล่นซื่อ
บ่ค่อยกินนมดีในช่วงนี้ กินอะไรคะอันบ่กินตัวมันสิเบิดละก็ถั่ว แต่ว่าคือยาจันหลายกว่า
อืมเบิ่งในคลิปแห่งคือ
กันก็จะตะเลย
เบิ่งในคลิปคือยาคือยาย
คือ
ยาเฒ่ายา
จมูกกันคือจมูกกันโด่งพอเด้
ได้
เบิ่งในคลิปแห่งคือแบบ
ดูนะ
มองกระมับแฮงก็คือ
อืม
ๆอารมณ์ดีครับหำไหม
อารมณ์ดีคันบ่ไข่นะครับ
ใครบ่เย็น
มันอันขี้มันเย็นแล้วแต่ว่าก็